โอ้โห ดูค่ะ ดู โอ้โห
สวัสดีค่ะทุกๆคน ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะคะ
แก่แล้วป่ะพี่ใหม่ โอ้โห
Ja, ist doch noch gelb, super.
ว้าว โอ้โห
วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดนางฟ้ากันค่ะ
Vielleicht die Gelben nicht, aber
Sind das richtig? Ja.
เจอเยอะมากเลยนะคะวันนี้อย่าพลาดนะคะเพื่อนๆ
Kein Bein, schau mal, die beiden.
เออ
Hä?
ขายาว
Da unten. Sind schon ein bisschen gelb, aber da. Da.
ขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่บางขอนก็แห้งแล้วนะคะอากาศ
Das ist alt, hä? Und hier da, oder?
ร้อนมากที่นี่ 33 องศา
Na gut. Da unten, da.
เลือกหาอ่อนๆที่เขายังไม่แก่มากแล้วก็ยังไม่แห้งอะค่ะ
Noch mehr unten dran, da. Bis da runter so. Unten ist alles voll.
เก็บสิ
พี่ไม้บอกว่าข้างล่างมีเยอะแยะขึ้นเยอะเลยใต้ขอน
Nicht genau.
ไหน
Die sind schon ein bisschen gelb da, lassen wir die.
ดอก นี้เหลืองแล้วนะคะ แก่
เห็นไหมบอกเหลืองเหลืองไม่เก็บแล้วนะคะ เหลืองก็เริ่ม
Ja, am Rand sind sie ein bisschen gelb, aber ist noch okay, da, he?
แก่
Ja gut, haben wir da. Das ist schlimmer, oder? Die da noch, ist auch noch gut. So. Also, wir das alles da rühren.
ไปดูขอนอื่นกันค่ะ
นี่ เห็นปะคะโหสวย สวยสวย โอ้ยไม้ โอ้โห นี่ค่ะ สวยเลย นี่ นี่ แล้วก็นู่นนะคะ เดี๋ยวพี่ไม้มาเก็บ โอ้ทุกคนคะนี่เห็นตรงนี้นะ ดูนะ เดี๋ยวจะเลี้ยวให้ดู ขอนนู้น ตรงนู้นนะ โอ้โห
Oh.
ทั้งขอนเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน
Da, das ist die da.
เนี่ย ว้าว
Wow.
โอ้
Frish, fresh, fresh. Jetzt rein.
ข้างบนนู้นก็มีเห็นปะ ตรงนี้ยังเล็กอยู่
Da unten. Ist halt kaputt.
ว้าว
Ein bisschen alt schon da, oder?
ก็ไม่ต้องเอา
Hä?
ไปเอาตรงนู้น โอ้นะ
Ja.
ตรงนู้น อีกเยอะ
Da oben ist auch noch ein bisschen zwei.
เยอะ
Das ist ein schöner.
มีเล็กๆอีกเยอะเลยนี่
Ja, oben hat es noch mehr drin.
ปล่อย
Ich sag, dass der wird noch viel haben da oben irgendwann. Da ist alles schon so Riss.
โชว์ ไปนู่นอ่ะพี่ไมค์นู่นอ่ะ
Ja.
โอ้โหตรงนู้นไปดู เยอะมาก
ขาวเต็มขอเลยนะทุกๆคน
โอ้โหสวยสุดๆเลยอ่ะพี่ไมค์
So, der heiß.
<laughs> สวยสุดเลย โอ้โห ว้าวโอ้โหพี่ไมค์เยอะ
Mega.
เยอะ
Foto machen.
ว้าว
Wow, mega.
ว้าว โอ้โห
Oh, aber so nachher wir noch mehr.
ว้าวพี่ไมค์
Oh,
โอ้
da oben hat's noch mehr.
เอ๊ะป่ะโอ้ข้างบนนู่นด้วยเห็นป่ะ
Ja.
โอ้ my god
Oh mein Gott.
โอ้โห 40
Dort auch noch.
โอ้ my god พี่ไมค์เต็มเลย
Dort auch noch. Oben.
ว้าว อย่าโอ้ยดูขอนนี่ดิทุกคน โอ้โหกำลังสวยเลย โอ้โห ดูค่ะ ดู โอ้โห โอ้โห
Ich kann noch rauflaufen.
นู่น ข้างบนนู่นอีกนะโอ้นี่นี่
Die hast du schon da. Die da.
ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ถ่าย
Da und da.
โอ้ โห
Da unten hat es noch mehr.
ไปถึงข้างล่าง
Unten. Hm?
นี่ ฮะ
ตื่นเต้นมากค่ะทุกๆคน
เฮ้ย ฟังพี่ใหม่
Oho, oho.
นี่ข้างล่างนู่น ไปดู อู้นี่นะ นี่
Oh, da hinten hat's auch noch.
โอ้โห นี่ นี่นะคะนี่ นี่ก็มี นี่ โอ้โห โอ้โห
Ja.
นี่ นี่ด้วย นี่ นี่ ว้าว อ่ะเก็บเลยพี่ใหม่ เดี๋ยวตรงนู้นถ่ายรูปนะ พี่ใหม่
Ja.
ช่วยเก็บไม่นั้นไม่เสร็จ
Perfekt, schau mal, richtig schön groß. Da
โอ้โหข้างใต้นี่
Da hinten.
เนี่ยข้างใต้นี่
Das ist überall da.
ว้าว
Bisschen
Ja. Aber auch nun
Da, da, da.
Das sind frische. Da, lass mal. Und da ist krass, Meister. Machst bitte noch da auch, hure krass. Wow. Ich will das nicht. โอ้โห โอ้โห Das ist perfekt, Mike.
Ja.
Das ist perfekt. โอ้โหสวยสุด ว้าว
Wow, das ist ja da irgendwas Fischli da.
Mega. Hey, so schön. สวยสุดเลยอะ Mega. Oh, die sind aber frisch, du.
Mega perfekt.
Oh.
So, bist schon voll so. Lange nicht. Da, die da. Das sind doch die brüneren, die sind ganz schön, ne?
สีสวยมาก ว้าว สวย โอ้โห ว้าว ดูดิ อ่อนมากเลยนะคะทุกคนได้แต่พูดว้าว เขาสวยเขาสวยมากสวยสุด
Muss ein bisschen aufs Filmen konzentrieren.
โอ้โห ข้างล่างนู้นก็มี
Da?
ทั้งสองฝั่งเลย ว้าว
Oder die kleineren stehen lassen, oder was meinst
แป๊บเดียวเต็มตะกร้า
Ja, die ganz kleine schon.
Du? Ja, die können wir noch nehmen.
อืม อันนี้ยังเล็กอยู่นะคะนี่ไปมา เก็บใหม่ข้างล่าง
Die lassen wir, hä?
ข้างล่างนี่ก็มี โอ้ ไม่สวยละ
Jetzt auch noch überall Babysachen.
เดี๋ยวนี่ก็เล็กๆเล็กๆไม่เก็บนะคะ ข้างบน
Und der drüben, der vertrocknet, glaube ich, sonst.
พยายามจะเก็บแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ ดอกเล็กๆปล่อยไว้ให้เขาโตก่อน เดี๋ยว 3-4 วันค่อยมาดูใหม่มาเก็บใหม่
นี่ใกล้ๆเลย ดูดิ ว้าว นี่กลุ่มนี้
Und so die Ball.
โอ้
Warte.
อยากจะเก็บแหละไม่ใช่หรอกพี่ไมค์
Hm?
ตูถ่ายอ่ะ ถ่ายให้หน่อย
Und sie schauen.
So.
Ja, die lassen wir.
เดี๋ยวไม่ต้องเล็ก ข้างล่างนี่นะ
Baby, da hinten hat es noch mehr da hinten.
โอ้กลุ่มนี้ก็สวย
<laughs> Ja, komm.
Und die da, die großen nehmen wir nicht. Hä?
Ja, die ganz großen kann man schon nehmen.
นู่นก็สวยนั่นน่ะ
Ja. Ja, das ist schön, ja. Wow, das ist super.
ว้าว
Wow. Wow.
ว้าว สวย
Ich habe einen Korb mitgenommen, sag ich nur.
ว้าว
Ja, schau.
<laughs>
Ist viel zu nah, siehst du doch gar nicht.
Sicher. Ich werde ja nicht aufnehmen. Hallo?
Kein Platz mehr so.
นี่ อันนี้สีสวยสวย ดูดิสีนี้ ฮะ
Ja. Und die sind schon zu alt da.
Nein, die sind gut.
Wow, die sind riesige Teller.
โอ้ โอ้ดูนะคะนี่ โอ้โห ว้าวพี่ใหม่ <laughs> โอ้ ดู โอ้โห
Mega perfekt, hä?
นี่นะคะ โอ้โห
Wow. Gibt's aber viel Suppe Tom Yum.
เออ
<laughs> Tom Yum Het.
เอาไปต้มยำ โอ้
Oho.
โอ้โห
Das ist vielleicht die Grossen bei mir in den Korb und die kleineren zu dir, dann verdruckt das vielleicht weniger.
เออ
Na, da oben.
ใส่กับที่ของเขานะเล็กๆค่ะ
Ja.
เห็นไหม
Schau mal das an. So viele Junge da.
ว้าวสวย ดูมาเอามาค่อย
Achtung, dass du nicht kaputt machst.
ว้าว
กลับบ้านไม่มีที่
ต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ไม่มีที่แล้ว เยอะ เอาแต่ใหญ่ๆอันนี้นะคะนี่ นี่ปล่อยเนาะ
Ja.
หรือไง เอาอันนี้
Die andere
เยอะ ส่วนพวกนี้ปล่อยให้เขาโต เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเก็บใหม่
Dort unten die braunen.
ไหนนู่นน่ะเหรอ
Ja.
นู่นก็มีเห็นปะต้นนั้นน่ะพี่หน่อย นู่นถึงข้างบนนู่นน่ะ
Ja. ระวังลื่น
ระวังลื่น นี่สีน้ำตาล สวยนะ
Ist ein bisschen trocken, aber da viel Baby, hä?
เอออุ้ย
Achtung, dein Korb. Sack geht raus.
สีแปลกอันนี้ เป็นสี
Mega viel Baby dort unten, schau mal da.
มีเยอะเลยอะ เยอะมากข้างในสุดยอด ว้าว สวย
Mhm.
ตรงนู้นล่ะนู้นใหญ่พอไหมนายว่าเล็กเนาะ
Mhm.
โอ้ยนี่
Ich hab das noch. Aha. Oho, mega weiss.
เอ๊ะป่ะ
Wow.
Andere Seite noch mehr weg.
Ja, und da, oho, nochmal ein Forster.
เอ๊ะป่ะ <laughs> โอ้โห อุ้ยลุกเต็ด
Ja, eben, dort wieder riesig dort unten.
โอ้ was machen wir? Hä?
Cool für einen Korb mitnehmen.
Ja, ich habe ja noch mal einen Sack.
Aha.
Da, schau mal, der da unten. สวย Wow. Wow. Ja, noch einen Sack rausnehmen. Warte. <laughs> Stereo.
Hm.
Die sind immer so schön, oder? Wenn man da.
Die unteren, die, die nicht gelb sind. Willst du die lassen?
Ja, komm, bleib mal. Guck da unten. ข้างล่างนี่ โอ้โห ว้าว
Ja, die mittleren sind auch schon ein bisschen gelb.
อือฮึ
Aber der da.
ได้โอ้โห
Ja, schau. Ah, ist wirklich schön.
ว้าวสวย
Schau mal, mega.
เออ Lassen wir, oder? Sonst die anderen. Können wir da. Da unten. ข้างล่างนี่ นี่ก็มีนะ นี่ไม่เอาแล้วนะ ไม่ค่อยสวย แต่นี่ นี่ โอ้
Sind schon, das sind die Braunen da.
Ja, aber ist nicht mehr schön, oder? Wirklich nicht.
Ja, wie die Braunen aussehen.
Mhm.
Okay, oder?
Ja.
Ja, lassen wir.
Ja.
พอแล้วนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ดูค่ะทุกคน ล้นตะกร้าเลยนะคะ สวยมาก